สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาซื้อ Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบห้า ล่วงหน้ากัน
ซีซั่นที่ สี่สิบห้า นี้เป็นแนวแบบชายหาด แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์แบบวิบวับล่วงหน้าเลย ซื้อเลยได้เลย นี่ได้แบบไวมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกรอบโปรไฟล์กันก่อน นี่กรอบโปรไฟล์อันใหม่มันจะอยู่อันแรกเลยหาง่าย มาดูกันต่อที่แพ็คล่วงหน้านะ ซื้อล่วงหน้ามันจะมีแพ็คล่วงหน้า เราต้องกดเปิดแพ็คก่อน กดใช้เลย
นักรบที่แท้จริงย่อมชนะความอ่อนแอ
อันนี้สกินแพนด้าใหม่ได้เลยนะครับ น่าจะเลเวล ยี่สิบ นะ ในซีซั่นที่สี่สิบห้า
พลังแห่งเทพมีไว้เพื่อกำราบ
อันนี้อิลูเมียสกินใหม่ได้เลยเหมือนกัน อันนี้น่าจะเลเวลหนึ่งไม่มีเอฟเฟกต์นะ เดี๋ยวไปรีวิวท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่ง
ฮีโร่เขากินอาหารกันสามมื้อ
อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วนสี ชิ้นส่วนสีแพนด้า โอเคก็ตามนี้ มีแพนด้าใหม่ มีเหรียญตำนาน Valor Pass ไว้แลกสกิน ซินเช่า ซินน่าจะเลเวล หกสิบ นะ ต้องมาเก็บ Valor Pass ที่ สี่สิบห้า ให้ได้เลเวล หกสิบ ถึงจะได้สกินถาวร แล้วก็กล่องตำนาน เอ้ย กล่องค่าผลงาน อิลูเมีย แล้วก็ชิ้นส่วนสกิน ชิ้นส่วนสี โอเค ตามนี้ อันนี้เป็นกล่องค่าผลงานก็กดเปิดไปเลย ถ้าเริ่มซีซั่นใหม่มันจะอัพเลเวลให้เราอัตโนมัตินะ ส่วนอันนี้เป็นสกินเช่าซินเนเทียเปิดเลยจ้า
ปีศาจหรือมนุษย์
ซินเนเทียสวยสุดแหละ มีซิน มีแพนด้า แล้วก็มีอิลูเมีย อ่า เราไปดูที่เหรียญตำนาน Valor Pass แป๊บหนึ่งก่อนไปรีวิวสกิน เนี่ยมันจะแลกตรงนี้นะ ถ้าซีซั่นใหม่อาจจะมีสกินใหม่เพิ่มเข้ามาในนี้นะ แล้วก็ใครเก็บไว้เยอะๆไม่ต้องแลกก็ได้นะ เก็บไว้แลกสกินสวยๆ
ความทรงจำ ความฝัน ที่มีแต่เลือด
โอเค เรามารีวิวสกินที่สวยที่สุดก่อน มันเป็นเลเวลหกสิบใน Valor Pass ที่ สี่สิบห้า นะ ถึงจะได้สกินถาวร ตอนนี้มันเป็นเช่าอยู่ แต่เราก็เอามารีวิวสกินได้ หลายคนต้องเติม Valor Pass สี่สิบห้า เพราะว่าสกิน Sinestrea นี่แหละ โอเค ไปดูในเกมกัน ไม่มีวาร์ปนะ พวกเอฟเฟกต์วาร์ปไม่มีอยู่แล้วสำหรับสกิน Valor Pass ตีธรรมดา มันจะมีตีใกล้กับตีไกลนะ
ไปกันเถอะ
สกิลหนึ่ง สกิลหนึ่งมันจะพุ่งไปข้างหน้า ส่วนสกิลสองมันจะเปลี่ยนตีใกล้ตีไกลนะ สกิลสอง โอเค ส่วนสกิลสามต้องไป
ฉันเหลือตัวคนเดียว
ใช้กับฮีโร่นะมันเป็นการแลกเลือด
ไร้บ้าน ไร้ทางสู้
ต้องให้เลือดเราน้อยๆ ให้ป้อมตีดีก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย เดี๋ยวตาย นี่ไง
ไม่ได้หรอกนะ
ตีเลย ตีเลย
เลือดอสูรผลิบาน
เออ ท่าพิเศษ โอเค ไปดูแพนด้ากันต่อ
ฮีโร่เขากินอาหารกันสามมื้อ
แพนด้าชายหาดแต่สกินไม่โป๊เลยอะ โอเค ไปดูในเกมกัน ตีธรรมดา มีเอฟเฟกต์อยู่ปะ มีสีสี
ลอยไปเลย
สกิลหนึ่งพุ่ง สกิลสองก็กิ้ง สกิลสองกิ้ง สกิลหนึ่งพุ่ง <laughs> สกิลสามกระโดดย่ำหัว มีน้ำกระจายด้วย กระโดดย่ำหัว
ล้มลงไปซะ
นี่ไง กระโดดย่ำหัว ย่ำหัว โอเคแค่นี้พอ
ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี
ไปดูอิลูเมียต่อ
พลังแห่งเทพมีไว้เพื่อกำราบ
Ilumia ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เป็น limited แบบสีจืดๆ เอ่อ ชุดก็ไม่ค่อยสวยนะ เหมือน เหมือนเจ๊ไงไม่รู้ปะ เอฟเฟกต์เดิมหมดเลยแหละ เพราะว่ามันไม่เขียนบอกว่ามีเอฟเฟกต์สกินนะ เอฟเฟกต์สกิล
ตามรอยแสงสว่าง
เดิมหมดเลย เป็นเลเวลหนึ่ง มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์ตามปกติของ Valor Pass
จงก้มหัวให้ข้า
ulti
ด้วยอำนาจสูงสุด
ตุ่ม เดี๋ยวต้องไปให้มีฮีโร่จะได้เห็น อันนี้เป็น passive ปุ๊บ
แสงศักดิ์สิทธิ์คุกเข่าลงไปซะ
ตุ่ม
ด้วยอำนาจ
ชุดก็ไม่ได้ต่างจากที่ไม่มีสกินเท่าไหร่
จงก้มหัวให้ข้า ด้วยอำนาจสูง First blood.
โอเคครับ พอแล้ว ท้ายคลิปนี้ก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะเรื่อง Valor Pass โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย